สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้กับคอลัมน์เปลวสีเงินวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้คุณเปลวให้หัวข้อคอลัมน์เอาไว้ว่าเดรัจฉานคติมหาไพรวัลย์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าวันนี้ต้องคุยนอกรอบกันนิดหนึ่งนะครับใครจะอ่านใครจะไม่อ่านอันนี้ไม่ว่ากัน ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละท่านก็แล้วกันนะครับ คือเมื่อวานหมายถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยทางเว็บไซต์ไทยโพสต์ ได้นำเอาสิ่งที่พระมหาไพรวัลย์วรวรรณโนได้โพสต์ Facebook เอามาลง คุณเปลวบอกว่าผมอ่านแล้วเนี่ยนั่นเป็นเจตคติของพระอย่างมหาไพรวัลย์ แต่ทีนี้อยากจะคุยตามประสาของคฤหัสถ์ญาติโยมกันบ้างก็คงไม่เป็นไรละกระมัง คุณเปลวบอกว่าก่อนจะคุยเนี่ยไปอ่านตามโพสต์ของพระมหาไพรวัลย์กันก่อนนะครับจะได้เข้าใจเรื่องที่ท่านโพสต์เอาไว้ ดังนี้ครับ เนื้อหาใจความบอกว่าในตำนานความเชื่อของพุทธศาสนาพญานาคมันคือสัตว์เดรัจฉานนะ ย้ำว่ามันคือสัตว์เดรัจฉานและคนพุทธบ้านเมืองนี้มันเป็นอะไรกันนักหนาถึงพากันไปกราบไหว้บูชาสัตว์เดรัจฉานอยู่ได้ มันช่วยอะไรบ้างพญานาคเนี่ย อาตมาสงสัย หมาที่บ้านยังมีคุณมากกว่าอีกนะอันนี้พูดแบบไม่เกรงใจคืออย่างน้อยหมาก็ช่วยเฝ้าบ้านให้โยมได้นะ พญานาคมันเฝ้าบ้านให้โยมได้หรือเปล่า ถ้าจะบูชาพญานาคบูชาหมาที่บ้านเถอะมันซื่อสัตย์ด้วยรักเจ้าของด้วย มันตลกมาก ที่พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่ดีที่สุดแล้ว บำเพ็ญศีลบำเพ็ญทาน จะปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ก็ได้แต่สัตว์เดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้ โยมรู้ไหม ทั้งเทวดาทั้งพญานาคเนี่ยเวลาเขาบำเพ็ญบุญและอธิษฐานเขาอธิษฐานเพื่อต้องการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์กันทั้งนั้นเลย เพราะมนุษย์โลกมันเป็นสุคติภูมิของเหล่าเทวดาและสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เสียท่ามากนะ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีและยังพากันไปกราบไหว้ไปหวาดกลัวอาถรรพ์จากสัตว์เดรัจฉานอยู่ นี่เป็นบทความที่พระมหาไพรวัลย์ได้โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็ไทยโพสต์เอามาลงคุณเปลว ก็เลยตอบกลับไปบอกว่านี่แหละครับเมื่อพระระดับปริญญาธรรมเก้าประโยคพูดถึงพญานาคและญาติโยม ด้วยถ้อยคำรุนแรงถึงขึ้นใช้คำว่า บูชาพญานาคบูชาหมาที่บ้านดีกว่าหมามีคุณค่ากว่าพญานาคนั้น คุณเปลวบอกว่าผมคงไม่โต้แย้งพระนะครับแต่ในฐานะ ชนชาวอุษาคเนย์ก็พอจะเข้าใจคติของคนในภูมิภาคนี้ที่เกี่ยวกับพญานาคและศาสนา ยิ่งโดยเฉพาะประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างประเทศไทยด้วยแล้ว พญานาคในการรับรู้ของคนไทยชัดเจนว่าสัมผัสถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยตรง ผมได้ศึกษาพุทธประวัติอยู่เนืองๆจึงเข้าใจว่าทำไมคนไทยจึงเคารพนับถือและบูชาพญานาคทั้งในมิติที่หยาบและมิติที่ละเอียด แต่ไม่ว่าจะเป็นมิติไหนจะเป็นตายอย่างไรฆราวาสญาติโยม จะไม่คิดต่ำหรือคิดซามนำพญานาคไปเปรียบกับหมาอย่างเด็ดขาด เพราะว่าการรับรู้พญานาคของคนพุทธเป็นการรับรู้เมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณว่าพญานาคเป็นสัตว์ทรงคุณแรกคู่กับการตรัสรู้นั้น พระพุทธรูปปางนาคปลกนั่นคือการสัมผัสรับรู้พญานาคของคนพุทธด้วยเคารพสักการะลึกระดับจิตใต้สำนึกแห่งองค์คุณ คุณเปลวบอกว่าเล่าแล้วยาวครับ จะนำจากวิกิพีเดียเขาสรุปกระชับพอดีพอดีขอยกมาให้เข้าใจกันกันแล้วกัน เริ่มต้นอย่างนี้ครับ มุจลินเป็นพญานาคปรากฏในพุทธประวัติและ ในพระพุทธรูปปางนาคปลก โดยมุจลินนาคราชเป็นผู้แผ่พังพาน ป้องพระสมณโคดมเมื่อเกิดพายุฝนเป็นเวลาเจ็ดวัน ขณะเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่หกหลังการตรัสรู้ที่ใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิก คือในสัปดาห์ที่หกหลังการตรัสรู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิยังร่มไม้มุจลินทางทิศบุรพาของไม้มหาโพธิ์ เสวยวิมุตติสุขอยู่ที่นั่นอีกเจ็ดวัน ในการนั้นฝนตกพรำตลอดเจ็ดวันพญานาคซึ่งมีนามว่ามุจลินนาคราชมีอานุภาพมากพำนักอยู่ที่สระโบกขรณีใกล้กับต้นมุจลินนั้น มีความเลื่อมใส จึงเข้าไปใกล้แล้วก็ ขดขนดรอบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ็ดรอบแผ่พังพานป้องปกเบื้องบนพระเศียร มิให้ลมและฝนเนี่ยถูกต้องพระกายพระผู้มีพระภาคเจ้า ล่วงเจ็ดวันไปแล้วฝนหายขาดแล้วพญานาคจึงได้คลายขนดจำแลงกายเป็นมานพเข้าไปถวายอัญชลีเฉพาะพระพักตร์ คุณเปลบอกว่านี่แหละครับพญานาคในจิตสำนึกฆราวาสญาติโยมที่มหาไพรวัลย์บอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับกราบไหว้หมาดีกว่ากราบไหว้พญานาค และถ้าศึกษาพระพุทธประวัติ จะพบว่าพระพุทธเจ้าทรงเสวยชาติเป็นพญานาคอย่างน้อยสามครั้ง มีชาดกครั้งพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพญานาคมากมายหลายเรื่อง จริงอยู่ครับพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่เดรัจฉานในคติพญานาคของคนพุทธ การกราบไหว้ไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นอย่างที่พระมหาไพรวัลย์จิกกระบาลกระมัง ที่บอกว่าถ้าจะบูชาพญานาคบูชาหมาที่บ้านเถอะมันซื่อสัตย์ด้วยรักเจ้าของด้วย เปรียบก็เหมือนกับนายไพรวัลย์เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งแต่เมื่อบวชเป็นพระพระในคติคนพุทธก็คือพุทธบุตรสืบต่อพระพุทธศาสนาเพราะอย่างนั้นการกราบไหว้พระ แม้จะเป็นพระอย่างมหาไพรวัลย์ก็เถอะยังไงยังไงก็ดีกว่ากราบหมาแน่นอนจริงไหมพระคุณเจ้า พูดถึงพญานาคครั้งพุทธกาลไปแล้วเนี่ยมาพูดถึงหลังกึ่งพุทธกาลกันบ้างนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คงไม่มีใครบอกว่าไม่รู้จักนะครับในหนังสือประวัติของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเรียบเรียงโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงตาเรียบเรียงเอาไว้ตอนหนึ่งบอกว่าเมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นธุดงค์ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าเชิงเขาใหญ่ลูกหนึ่งฝั่งไทยทางทิศตะวันตกของนครหลวงพระบาง ภูเขาลูกนี้อยู่ชายฝั่งแม่น้ำโขงครับ พระอาจารย์มั่นเล่าว่าที่ใต้เชิงเขาลูกนั้นมีเมืองพญานาคตั้งอยู่ ใหญ่โตมาก หัวหน้าพญานาคพาบริวารมาฟังธรรมของท่านเสมอและมักจะมากันมากมายในบางครั้ง พวกพญานาคไม่ค่อยมีปัญหาซักถามมากเหมือนพวกเทวดา พวกเทวดาทั้งเบื้องต้นและเบื้องล่างมักจะมีปัญหามากพอๆกันหมายถึงปัญหาข้อสงสัยทางธรรมะ ส่วนความเลื่อมใสในธรรมะนั้นพวกพญานาคและเทวดามีความเลื่อมใสพอๆกัน พระอาจารย์มั่นพักบำเพ็ญเพียรอยู่เชิงเขาลูกนั้นนานพอสมควรพวกพญานาคก็มาเยี่ยมคารวะฟังธรรมกับท่านแทบทุกคืนพวกพญานาคมาเยี่ยมคารวะท่านไม่ดึกนักท่านว่าอาจจะเป็นเพราะที่พักของท่านเนี่ยสงัดเงียบห่างไกลจากหมู่บ้านก็ได้พวกพญานาคจึงมาเยี่ยมกันในราวสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม ส่วนสถานที่อื่นๆพวกพญานาคจะมาดึกกว่านี้ก็มี เวลาขนาดนี้ก็มีพวกพญานาคตามสถานที่ต่างๆจะมีความเคารพเลื่อมใสท่านมาก พวกเขาจัดให้บริวารพญานาคมารักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้ท่านทั้งกลางวันและกลางคืนโดยผลัดเปลี่ยนวาระกันมิได้ขาด ท่านไปอยู่สถานที่ใดพวกพญานาคในสถานที่นั้นมักจะอาราธนานิมนต์ให้ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่นั่นนานๆเพื่อโปรดพวกเขา เมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระพักจำพรรษาอยู่ที่บ้านน้ำเมา อำเภอแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พระอาจารย์มั่นเล่าว่าท่านต้อนรับแขกจำพวกกายทิพย์บนสวรรค์ซึ่งมีท้าวสักกะเทวราชเป็นหัวหน้ามากเป็นพิเศษ แม้ในหน้าแล้งนะครับท่านจะหลีกเลี่ยงออกไปเที่ยววิเวกองค์เดียวอยู่ในถ้ำดอกคำท้าวสักกะเทวราชก็จะพาพวกเทวดาเนี่ยติดตามไปเยี่ยมท่าน ซึ่งพวกเทวดามาในแต่ละครั้งนี้จะมากันเป็นหมื่นเป็นแสนและมาบ่อยที่สุด ถ้าพวกที่ไม่เคยมาท้าวสักกะเทวราชต้องเตือนให้พวกเขาเข้าใจวิธีฟังธรรมก่อนที่พระอาจารย์มั่นจะแสดงให้ฟัง โดยมากพระอาจารย์มั่นท่านจะแสดงเมตตา อัปปมัญญาพรหมวิหารให้พวกเทวดาฟังเพราะพวกเทวดาชอบฟังธรรมะนี้มากเป็นพิเศษ พวกเทวดาชอบสถานที่อยู่ลึกๆเงียบสงัดห่างไกลจากมนุษย์เพราะมนุษย์ มีกลิ่นเหม็นที่รุนแรงเหมือนซากศพเนื่องจากมนุษย์กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์หลายชนิดมาก ในท้องในกระเพาะมนุษย์จึงเต็มไปด้วยซากศพสัตว์ชนิดต่างๆส่งกลิ่นเหม็นกระจายออกมาตามรูขุมขนแต่มนุษย์ด้วยกันเคยชินกลิ่นของกันและกันเลยไม่รู้สึกว่าเหม็นเหมือนกลิ่นศพ ซึ่งผิดกับพวกเทวดาที่มีจมูกพิเศษสัมผัสได้ว่องไวเป็นสภาวะทิพย์จึงสามารถได้กลิ่นเหม็นเน่าซากศพโชยออกมาจากร่างของมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ ทำให้สะอิดสะเอียน เหียนรากทนไม่ไหวไม่ต่างอะไรกับคนเราทนไม่ได้กับกลิ่นซากศพเน่าๆในโรงศพฉะนั้นแหละ พวกเทวดาทุกคนทุกภูมิ เคารพท่านพระอาจารย์มั่นและเคารพสถานที่บำเพ็ญเพียรของท่านมากแม้แต่ทางเดินจงกรมที่ญาติโยมชาวบ้านเอาทรายมาเกลี่ยเอาไว้สำหรับให้พระอาจารย์มั่นเดินได้สะดวกพวกเทวดาก็ไม่กล้าผ่านทางจงกรมต้องเดินอ้อมไปทางหัวจงกรมทุกครั้งที่มาและไป พวกพญานาคก็เช่นเดียวกัน เวลาเข้ามาเยี่ยมคารวะฟังธรรมกับท่านพวกพญานาคไม่กล้าเดินเข้าทางจงกรมเลย ต้องเดินอ้อมไปทางอื่นบางครั้ง พญานาคใช้บริวารมากราบนิมนต์พระอาจารย์มั่นในกิจบางอย่างให้ไปโปรดพวกพญานาคคล้ายกับมนุษย์เรานิมนต์พระ ไปในงานไม่มีผิดเลย คุณเปรสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่าครับ อ่านแล้วเนี่ยท่านเลือกเอาจะกราบสัตว์อย่างพญานาคหรือสัตว์อย่างมหาไพรวัลย์